ครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายแพทย์ Chaweng Likkasit นะครับประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพโรงพยาบาลอุบลราชบุรีนะฮะได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มา ปั่นจักรยานประเพณีขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ ครั้งที่ 6 นะครับ ในวันนี้ก็มาวันศุกร์นะครับไปขึ้นดอยอินทนนท์ก็ วันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะฮะ ชื่อประเภทชื่อการแข่งขันจักรยาน เชิงลักษณะใจเกินร้อยนะฮะ ขึ้นดอยอินทนนท์นี้ก็จะเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับ โดยชื่อการจัดการแข่งขันก็คือว่า คนพันอึดพิชิตดอยอินทนนท์ครั้งที่ 6 นะครับ วันนี้ผมก็ ในลงวันมาวันศุกร์ก็ วันนี้ก็ยังไม่ใช่ มาล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่าไฟที่บินของแอร์เอเชียมันมีเฉพาะจันทร์พุธศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้มา ที่ ตัวจังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับคราวนี้ก็ได้มาที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่เรียก Flora Festival นะครับ นะฮะนะครับ ก็มีการช่วงมกราคมธันวามกราคมกุมภานี่ก็เชียงใหม่เป็นดอกไม้สวยนะฮะนี่ก็ เป็นการจัด Flora Festival ของเชียงใหม่เขานะครับ นี่เจ้านายผมคือคุณหมอยพรก็ถือโอกาสได้มาเยี่ยมเพื่อนฝูงนะฮะ ซึ่งเป็นแพทย์อยู่ที่เชียงใหม่หลายท่าน นะครับ ก็ตั้งแต่เรียนจบกันมาประมาณ30 ปี ก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับก็ถือโอกาส ตามจริงก็ไม่ได้มี plan เจ้านายผมไม่มีแผนว่าจะมานะฮะแต่ว่า ก็เนื่องจากว่าผมจะมาปั่นขึ้นดอยอินทนนท์แต่ว่าไม่มีก็กะจะมาคนเดียวตอนแรกก็คือไม่มีใครมาด้วยนะครับ เจ้านายผมก็เลยถือโอกาสอ่ะก็มาเป็นเพื่อนนะฮะ ในขณะเดียวกันก็จะมาก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนฝูงที่อยู่ที่เชียงใหม่ก็ อาจจะไม่ค่อยได้พบปะสังสรรค์กันเท่าไหร่นะฮะนี่พอมีเพื่อนมาจากทางไกล จากจังหวัดอุบลราชธานีก็ถือโอกาสนะครับมาได้ร่วมกันนะครับ ในว่าเย็นนี้ก็จะไปทานข้าวแล้วก็สังสรรค์กันเล็กน้อยนะครับ ในช่วงกลางวันหลังจากทานข้าวซอยเสร็จนะฮะก็ได้มาที่สวนพฤกษศาสตร์ของเชียงใหม่นะฮะซึ่งกำลังจัด Flora Festival กันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์ควบคุมอุณหภูมินะฮะ ก็คือว่าโชว์ดอกไม้เมืองหนาวนะฮะก็มีได้แก่พวกลิลลี่นะฮะแล้วก็ทิวลิป ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะ ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้คุณหมอยพร กับเพื่อนนะฮะมีคุณหมอยวนนะครับเป็นอายุรแพทย์ที่เชียงใหม่นะฮะ แล้วก็คุณหมออ้อยนี่ก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแมคคอมิก จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้พอดีวันนี้ว่างก็เลยได้มีโอกาส มาเที่ยวด้วยกันนะฮะ ที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะฮะผมก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศในเต็นท์ ควบคุมอุณหภูมินะฮะ ที่ มีดอกไม้เมืองหนาวเป็นหลักนะครับอันนี้คนที่มาชมงานก็ยังไม่หนาตาเท่าไหร่นะครับเพราะช่วงที่ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ ผมก็จะ ดูให้ดูนะฮะ นี่คุณหมอวิพรกับเพื่อนนะฮะก็คุยกันนะครับ คุณหมอยวนกำลังถ่ายรูปนะครับ ผมวันนี้ ถ่ายดูให้เห็นในเต็นท์กันนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้มาหรือเคยมานานแล้วนะครับอาจจะ recall ถึงบรรยากาศ ของเจียงใหม่นะฮะซึ่งเป็น สัญลักษณ์ก็คือดอกไม้นะครับ แต่ว่าล้านนาวัฒนธรรมล้านนาแล้วก็มีดอกไม้เยอะนะครับ เอาละครับผมก็จะ ออกจากเต็นท์นี้ไปนะฮะแล้วก็จะไป ถ่ายบรรยากาศรอบ งานนะครับที่จัดการก็บริเวณงานก็ไม่เยอะนะฮะ ได้ ทราบว่าตอนนี้เขาจัดเป็นหย่อมๆนะฮะ มีหลายที่นะฮะ ก็ดีก็มีทุกคนก็สามารถที่จะไป เที่ยวได้ด้วยความสะดวกสบายนะฮะ เอาละครับผมจะออกไปนอกเต็นท์นะฮะ เพื่อจะดูบรรยากาศภายนอกนะครับ นะครับ นอกเต็นท์ก็ เป็น นะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นโซนน้ำตกนะฮะน้ำตก นะครับ ครับ มีหม้อข้าวแม่แกงลิงอยู่นะฮะ อยู่ข้างหน้าด้วย นะครับ น้ำตก เอาละครับผมก็ คงจะถ่ายให้ชมบรรยากาศนะฮะรอบๆนะครับ พอได้มีอะไรไปฝากนะครับสมาชิก นะครับที่รอดู รูป วิดีโอหรือว่าภาพนิ่งอยู่นะครับเพราะว่าตอนที่ช่วงปั่นขึ้นดอยอินทนนท์ ไม่น่าคิดว่าไม่น่าจะเอาแบกกล้องไปด้วยนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะทรหดมากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามจะไม่เอาอะไรที่เป็นโหลดกับตัวเองไปนะครับ คงต้องอาศัยพรรคพวกช่วยถ่ายกล้องให้นะครับ ตอนนี้ก็ ว่างๆก็ ต้องหาเก็บภาพบรรยากาศของ เชียงใหม่นะฮะช่วงปลายฤดูหนาวมาให้ชมกันนะฮะ นะครับ นะครับ ตอนนี้อากาศของเชียงใหม่ก็เริ่มจะร้อนนะฮะเริ่มจะร้อนก็มีลมอยู่บ้างก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบึงนะฮะมันเป็นสวนพฤกษศาสตร์เป็น สวนสาธารณะนะครับ โอเค นะครับ เอาละครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับผมขอ จบการ ถ่ายทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตัวผมนายแพทย์ Chaweng Likkasit นะครับ ประธานชมรมเพื่อ จักรยานเพื่อสุขภาพโรงพยาบาลราชบุรีนะฮะรายงานจาก เมืองเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับ